เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่ คน ว้าวเกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว
เวลาที่มีมันคือนาทีที่รำลา เข็มของนาฬิกา ยังคงเดินต่อไป ในแววตาที่เคยได้มองแล้วชื่นใจ จากนี้คงมองได้แค่เพียงในฝันทุกลมหายใจ ก็รู้ดีเข้าใจ กฎของเวลา ยากเย็นเท่าไรต้องยอมรับมา คำสัญญาใดๆคงไม่สำคัญ เวลาของเราไม่มีเหลือแล้ว จากนี้ เหลือเพียงภาพทรงจำ เหลือเพียงแค่บางคำให้เราได้เก็บไว้ จบแล้ว เมื่อความจริงมันช่างโหดร้ายชีวิตคือการจากลา พรุ่งนี้ไม่มีความหมายคงทำได้เพียงแค่มองเธอจาก ฉันไป
วิดีโอครับ เพราะว่าเรามาเที่ยวตอนนี้เราก็มีความ นุกมาก
ผมยังไม่ถามความรู้สึกเลยนะครับอาจารย์
เออบอกก่อนยังไงยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนพวกเรานะครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกค่ะ รู้สึกดีค่ะ
ขอบคุณครับ รู้สึกไงบ้างครับ
น้ำตกสวยมากเลยค่ะ
แหม
ก็นอน
แล้วพี่ดองล่ะครับ
อ๋อน้ำตกสวยมากค่ะ รู้สึกประทับใจก็อยากมาอีกค่ะ
อ่าพี่นิ่มครับรู้สึกไงครับสำหรับวันนี้
สวยมากค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ตีกลองตะปูแดงหมดเลย เฮฮากันมากเลย
อ้าว
วันนี้สนุกมากค่ะ
อ้าวพี่คมล่ะครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
แหม
ครับ
อ้าวขอสัมภาษณ์บอยแบนด์กลุ่มนี้หน่อยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการมาเที่ยวน้ำตกครับ
อ๋อนั่งทำเสื้อนั่งทำเสื้อนั่งทำเสื้อ
ตลอดสักนิดไม่ได้เลยนะ
รู้สึกยังไงครับการมาเที่ยววัน
เอาคนแรกครับ พี่แม็กครับ
อ๋อก็ ตื่นเต้นครับ เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มาก ได้มาเที่ยวกับเพื่อนก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
อ่ะสำหรับผมนะครับก็ชิลตลอดกาลนะครับผม
อ่าสำหรับผมนะครับ ผมมีนามว่าระยำซัมแม่ครับ
สำหรับผมก็ป่วยมาตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายครับ แต่ก็หายทุกครั้งที่มี
พรุ่งนี้วันที่สองวันที่วันที่สอง
วันที่สอง
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าเขาให้สวยอยู่คนเดียวคนอื่นเขาน่ารัก
เออจ้าไอ้ยา วันที่สอง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรดีเลย
มามาอย่างนี้ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แต่ว่า
เอาอย่าหนีแม่เจ๊
ไม่ท้อ
ไม่ท้อเลยไหม
คนต่อไปครับ คนต่อไปฮะคนต่อไปครับ
ค่ะ ก็
พี่ไปไหนวะ ภาษาไทยครับภาษาไทย
รู้สึกว่ามึงจะแอบใส่กล้องเลย
คุกกี้ รู้สึกไงครับ
ก็ มีความสุขค่ะแล้วก็ดีใจที่เห็นน้ำตกสวยค่ะ
ครับผมต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ เออเป็น เป็นคนที่น่ารักนะคะใช่ไม่รู้จะให้ทำอะไรนะคะ ก็มาดูน้ำตกไม่มีอะไรแบตก็หมดแล้วค่ะสามร้อยบาท ค่ะค่ะน้อยค่ะร้อน หน้าที่ป้ายสำคัญมากห้ามหาย ถ่ายแล้วก็แบบร้อนก็เลยไม่ถ่ายรูปละพอแล้วไม่ถ่าย อยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงได้ละรู้สึกไงฮะ
อ๋อประทับใจมากครับ แต่ก็ร้อนนะครับ ร้อนมาก
ร้อน
จากนี้ เหลือเพียงภาพทรงจำ เหลือเพียงแค่บางคำให้เราได้เก็บไว้ จบแล้ว เมื่อความจริงมันช่างโหดร้ายชีวิตคือการจากลา พรุ่งนี้ไม่มีความหมาย คงทำได้เพียงแค่มองเธอจาก ฉันไป